ใบเตย ณัฐธิมาโพสต์สั้นๆ แต่ถูกใจแฟนลูกยาง หลังติดชุดใหญ่ครั้งแรก ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซีวีลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ระหว่างวันที่ 11-13 สิงหาคม ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย คว้าชัย 3 นัดรวด คว้าแชมป์สนามที่ 2 ไปครอง ทั้งนี้ซีวีลีกสนามที่ 2 ที่เชียงใหม่ มีนักตบลูกยางสาว ติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรกคือ ยูฟ่า ดลพร สินโพ และใบเตย ณัฐธิมา กุบแก้ว โดยใบเตยได้โพสต์ความรู้สึกผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว k_ เตยว่า ครั้งแรกของซีวีลีกและครั้งแรกของทีมชาติ ขอบคุณทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจหนูมาตลอดนะคะ ต่อจากนี้จะพยายามซ้อมรับบอลแรกไม่ให้แหก กับรับบอลตบให้ดีขึ้นนะคะ ทำเอาแฟนลูกยางไทยประทับใจ เพราะส่วนใหญ่ต่างแสดงความคิดเห็นอยากให้ใบเตยพัฒนาในเรื่องของการรับบอลแรกและรับลูกตบสำหรับรายการต่อไปวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2023 ครั้งที่ 12 แข่งวันที่ 30 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน จังหวัดนครราชสีมา ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ